ขอเสียงพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีหน่อยจ้า ให้เสียงภาษาแรงๆกัลยา
และสำหรับตัวเหลืองนี้หรือว่าสิงโตสีเหลืองเป็นลูกหลานชาวอุดรธานีสีส้มก็ลูกหลานอุดรธานี ตรงกลางนั่นคือผู้ฝึกสอนนะครับนะ
นี่ครับดูครับดูการตีเล็กดูการสายเอวสายก้นของเขา ถือว่าเป็น ตัวแทน
ใครเคยดูสเก็ตข่าว
ครับผม
บุคคลท่านนี้ครับออกมาแล้วหลายรอบ
ถือว่าเป็นที่โด่งดังอยู่ในประเทศสิงคโปร์ครับ
ครับผม
คุณเต้ยโชว์เอวเยอะๆหน่อยครับเต้ยยังโสดอยู่นะครับผมนี่โชว์ของได้
ทำไมสิงโตเข้าแถวทำไม
เข้าแถวรอรับรางวัลอั่งเปา
อ๋อรอรับอั่งเปา
พอมีผู้ใหญ่ใจดีจะมอบรางวัลอั่งเปาก็ยินดีนะครับ
ฮะ ครับใครจะติดดอกเหมยเชิญได้นะครับนะให้เอาลุกแล้วลุกแล้ว
ลุกมาติดดอกเหมย
ลุกจะไปฉี่
ให้ติดดอกเหมยได้นะครับ ทุกท่านครับ ใครจะติดดอกเหมยก็นำอั่งเปามาติดได้ นะครับ
ครับลีลาการกินนะครับนะนี่ เพราะว่าราชสิงห์เหมือนมี ที่ อยากมาก็ต้องทนนะครับ ครับ เอาที่ ด้วย หนีไปกินทางอื่นดีไหมเรา
นี่นะครับคำอวยพรดีๆความ ท่านประธาน แล้วก็ยินดีต้อนรับท่านประธานคณะกรรมการสมัยที่ 76 ด้วยนะครับผม
ความกตัญญูต่อ ปู่ย่านะครับแห่งศาลเจ้า ปู่ย่าอุดรธานี นะครับ และสืบทอดกันไปครับจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ แล้วก็ตลอดไปตลอดเวลาครับ มันบอกยากเป็นคนกิน
นี่นะครับ บอกเลยว่าตัวนะครับ
ราชสีห์ก็ กำลัง ได้ นะครับต้นยาวิเศษหรือว่าดอกสนให้กับ พระอาจารย์
ที่ เขาก็บอกนะครับมาที่นั่งอยู่ที่เขาก็บอกมองด้านบนด้วยนะครับอย่าไปดูสิงโตเล่นนะครับดู เอ้าเหลือกินเหลือใช้
เจ๊
เราที่ จะบอกนะครับ ครับ เรียบร้อย นี่